นี่มากันครบ
ซีดีนะฮะหนุ่มซีดีหนุ่มตั้มหนุ่มกั้งนี่ไปหมดเลย แล้วก็จังหวะเจ๊ไปพอดีเจอบี้กำลังยืนให้สัมภาษณ์อยู่น้องบี้เดอะสตาร์ไปด้วย
อ่า ก็นี่ไงก็โชว์ด้วยนะฮะก็ถือว่ามากันครับข้างอบอุ่นเขาบอกศิลปินนักร้องเฉพาะนักร้องที่มาบนเวทีร้อยกว่าชีวิต
เออ
แล้วก็มีตั้งแต่ป๊อปนะฮะร็อกไปจนถึงวง
ใช่
band เล่นใหญ่ๆ เล่นสดนี่ก็เต็มที่กันเลย ก็ต้องยอมรับว่ามากันเยอะก็ขอบคุณนะครับสำหรับศิลปินที่สละเวลาก็ถือเป็นฟรีคอนเสิร์ตที่เราจะรวมใจบรรดาแฟนคลับหลากหลายเนี่ยนะฮะที่จะได้มาก็เป็นภาพที่อบอุ่นทั้งหมดนะเจ๊แหม่มวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นต้นไป
อ่า
สามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมเราจะเอาภาพเนี่ยทยอยออกอากาศสี่อาทิตย์ติดต่อกัน
โอ้ดูแต่ดูหนังเต้น เออเออ
วันพรุ่งนี้อาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็ถัดไปถัดไป คุณผู้ชมหลายคนอยู่ต่างจังหวัดบอกว่าอยากดูบรรยากาศ ฉลอง สิบสอง ปี Happy Birthday Nine Entertain Festival เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ก็รอดูได้สามทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์ไล่กันไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สี่เทป
อ่า
ดีใจมาก ๆ นะครับ เพราะวันนี้ Nine Entertain ก็ครบ สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็รายการเดอะสตาร์เราก็อยู่กับ Nine Entertain มาตั้งแต่เดอะสตาร์ปีหนึ่ง
ครับ
อ่าจริงๆ Nine Entertain แก่กว่าเรา สอง ปีเท่านั้นเอง
ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
เปรียบ เปรียบเปรียบเสมือนพี่น้องกันตามคลานตามกันมานะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็ได้ร่วมงานกันอีกครั้ง ก็พวกเราทุกคนก็ยินดีและก็ดีใจมาก ๆ ครับ Happy birthday Nine Ten.